I wanna do it for the night.
สวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ PSRMX นะครับเราจะมาเล่น Minecraft part ที่ 5 นะครับ หลังจาก part ที่แล้วนะครับที่เราตายกัน คือหาของไม่เจอตายไปเซ็งชิบหาย part นี้เราจะมาอัปเกรดบ้านกันนะครับหมายถึงเราจะมาต่อเติมบ้านให้มันใหญ่ขึ้นนะครับงั้นเดี๋ยวผมขอไปหาไม้ก่อนไปกันเลยโอเคครับหลังจากเมื่อกี้ ก็ไปหาไม้มาเรียบร้อยนะฮะอ้าวเวรกรรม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 เฮ้ยนี่กูตายอีกแล้วเหรอเนี่ยอะไรวะกูตายอีกแล้วเหรอกูตายอู้ตรงนี้ไม่ทำกูตายรอบที่รอบไอสัตว์เด้อดูมันว้ายเฮ้ยโอ้แมงมุมอีกทำไมเสียงมันแปลกๆวะไอ้ผีหายแม่งเอ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ย normal เหรอนั่นมันเหมือนฮะเราจะทำยังไงดีครับผีถือขวานอุ้ยดูเสียงเดินของแมงมุมดิเอ้ยเข้าห้องดิเข้าห้องเข้าห้องเฮ้ยเดี๋ยวทำไมของมันหายหมดเลยไม้ที่ <laughs> ไม้ที่อุตส่าห์ขุดมาทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วยฮะทำไมเป็นนี่อะไรของมึงเนี่ยทำท่าอะไรของมึง <laughs> ท่าเท่มาก ท่าอะไรท่าผสมพันธุ์ของมึงอะนะ อันนี้คือท่าผสมพันธุ์ของ เอาหยุดทำไมใครบอกให้หยุดทำต่อสิ ฮะ โอเคนะครับหลังจากเมื่อกี้เราก็ฆ่าผีไปหมดแล้วที่อยู่นะแบบ เหลือตั้งตัวหนึ่งนะ ไอ้นี่มันน่ากลัวสุด โอเคมันตายไปแล้วเฮ้ยโอ้โหเจอไก่แล้ว เอ้ย กว่าจะรอด เกลียดมากชีวิตตอนกลางคืน โอเคเราก็รอดไม่ได้ก็ถือว่าไม่ได้เลวร้ายอะไรสักเท่าไหร่ โอเค เราก็ได้ขวานของเราคืนแล้วนะครับ แล้วก็ เอาไม้มา เราก็จะมาต่อเติมบ้านของเรากันนะครับ ไม่ดีกว่า เก็บไม้ไว้ใช้ก่อนดีกว่า เอาลองจะใช้บ้านนี้ไว้ก่อน เริ่มเช้าแล้วนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราต้องไปทำนั่นก็คือ เราจะไปลงถ้ำกันต่อครับผม เดี๋ยวทำ ที่ขุดหินก่อน แม่งเอ้ย โอเคนะครับ แล้วเราก็ ครับที่ขุดหินเรียบร้อยแล้วนะครับ งั้นเรากินเนื้อซอมบี้เพื่อประทังชีวิตเอาไว้ นะครับ creeper อาบน้ำ จำได้ว่าตรงนี้มันมีถ้ำอยู่ว่าตรงไหนว่า ตรงนี้นี่เอง อู้ไก่ ไก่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 เหล็ก หวังว่าครั้งนี้จะไม่ตายนะตายนี่กูไม่รู้จะพูดไงนะ <laughs> ตายนี่กูเครียดเลยนะ ขุดเหล็ก โอ้โห อ๋อ มีแค่นี้ อู้ทาน แล้วถ้ำเมื่อกี้เราก็ไปขุดกันเสร็จนะฮะ เมื่อกี้มันเป็น ถ้ำเล็กๆ <coughs> ดันเจียนเล็กๆ ไม่มี อู้ไก่ ไม่มีอะไร เอาอีก ใช้ มันเป็นไปได้ไง เอาดาบตีใบไม้แต่ไม่โดนไก่ อู้ไข่ ทำไมมันต้องเป็นสีดำด้วยวะ อ๋อ แสงอาจจะเป็นเพราะว่ามันอยู่ลึกเกินไป โอ้ยเสียอากาศจะหมด โอ้เวรกรรม โอเคช่างมันอย่าไปใส่ใจกับเรื่องนั้นเลย อู้ไก่อีกตัว ก็ต้องขอจบ part ที่ 5 แค่นี้ก่อนนะครับ หิว เอาเป็นว่า part นี้เราไม่ได้อัปเกรดบ้านอะไรนะฮะ part นี้เราก็แค่ หาไม้มาหาอาหารหาถ่านหาเหล็กอะไรแล้ว part หน้า <laughs> part หน้าไม่ใช่ part หน้า part หน้า part หน้า <laughs> part หน้าครับแล้ว part หน้าเราจะค่อยไปลงถ้ำกันอีกทีแบบระมัดระวังนะครับ จะพยายามไม่ให้ตาย นะ ถ้าตายขึ้นมานี่ก็ <laughs> ไม่ต้องพูด นะครับ เอกนะครับก็ต้อง โอ้โหมากเกิน ก็ต้องขอบคุณนะครับที่รับชมด้วยนะครับ กดไลค์นะครับ ถ้าชอบหรือถ้าติดสนใจหรืออยากติดตามรับชมไปเรื่อยๆก็กด Subscribe เลยครับ เราจะอัพคลิปเรื่อยๆนะครับ ยังมีอีกหลายคลิปนะครับที่คุณต้องดูนะครับ ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ แล้วเจอกัน part หน้าครับ บ๊ายบาย